สวัสดีค่ะ มาพบกับหยาดและช่อง Everything กันอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้หยาดมีวิธีพับธนบัตรนำโชค เงินขวัญถุงเรียกทรัพย์ ทำให้เงินทองเนี่ยไหลมาเทมานะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ แต่ก่อนอื่นนะคะ รบกวนเพื่อนๆช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่อง Everything ให้หยาดด้วย เพื่อหยาดมีคลิปดีๆมานำเสนอ เพื่อนๆจะได้เห็นก่อนนะคะ ถ้าใครพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับวิธีการพับธนบัตรนำโชคหรือว่าเงินขวัญถุงเรียกทรัพย์นะคะ ส่วนมากจะนิยมพับเป็นถุงเงินถุงทองหรือว่าก้อนเงินก้อนทองนะคะ เลือกพับได้ทุกธนบัตรเลยค่ะ แต่ว่าบนธนบัตรขอให้มีเลข ห้า เลข แปด และเลข เก้า นะคะ เพราะว่าถือเป็นเลขนำโชคค่ะ เลข ห้า คือครูบาอาจารย์นะคะ เลข แปด การพูดการเจรจา ส่วนเลข เก้า นะคะ คือความเจริญก้าวหน้าค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาพับกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ พับธนบัตรลงหนึ่งด้านแบบนี้นะ ส่วนที่สองก็พับลงตามภาพที่หยาดพับเลยนะคะ พอพับลงเสร็จเพื่อนๆพลิกธนบัตรอีกด้านหนึ่งมา แล้วก็พับตีคู่ลงมาแบบนี้ค่ะ ให้มีส่วนของสามเหลี่ยมเลยโผล่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ แบบนี้นะ หลังจากนั้นนะคะ เพื่อนๆก็พับด้านข้างเข้าไปแบบนี้เลยค่ะ พับเสร็จเพื่อนๆก็รีดธนบัตรนะคะ เสร็จแล้วก็สอดด้านข้างที่เราพับเมื่อกี้สอดเข้าไป พลิกกลับมาอีกด้านหนึ่งค่ะ เราก็มาพับอีกด้านหนึ่งแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะสอดปลายด้านเนี้ยเข้าไปด้านในเหมือนกัน และเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าตัวเลขจะโผล่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ตัวเลขจะโผล่ออกมาด้านหลังของอ่าเงินขวัญถุงที่เราพับเป็นก้อนเงินก้อนทองแบบนี้เนาะ ก็จะเห็นเป็นเลข แปด เลข ห้า และเลข เก้า นะคะ พอพลิกมาด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะ พอเราพับเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆ อันนี้จะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ ให้เราหาถุงเล็กๆนะคะ แล้วก็เอาข้าวสารนะ มาใส่ไว้ในถุง เสร็จแล้วนะคะ เรานำธนบัตรที่เราพับเป็นเงินขวัญถุงเนี่ยใส่เข้าไปแบบนี้นะ แล้วก็เก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์นะคะ จะช่วยเสริมดวงในเรื่องของเงินทองไหลมาเทมา เป็นเงินขวัญถุงเรียกทรัพย์นะคะ ถ้าเป็นธนบัตรใบละ ยี่สิบ บาทเนี่ย จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความเหนี่ยวทรัพย์รับเงินรับทอง ถ้าเป็นธนบัตรใบละ หนึ่งร้อย บาท จะเกี่ยวกับโชคลาภนะคะ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดี